สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับ เรซิตี้ Serve Run-Rc นะครับผม ลิงก์ดิสเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลงใต้คลิปให้เนาะ ก็จะมีห้องประกาศแล้วก็บอกว่าแต่ละจุดเนี่ยมัน drop อะไรบ้างนะฮะเขาก็จะลงรายละเอียดแล้วก็เรื่องกิจกรรมเนี่ยเขาจะมีอยู่ทุกวันแล้วแต่นะฮะ อาจจะเป็นกิจกรรมแข่งบ้างปีนตึกบ้างได้ล้อบ้างหรือเซตอะไรพวกนี้แล้วแต่บาบาไปเนาะ อันนี้ก็มีแชทเอาไว้คุยแชทไทย เอาไว้คุยเรียกตี้เรียกเพื่อนเข้ามาร่วมเล่นเกมอะไรนี้ก็จะมีซื้อขาย ก็จะมีตามราคา M ในเกม M ในเซิร์ฟนี้ก็ตก rate ละ8 บาทเนาะ นะครับก็จะมีโปรโมชั่น อันนี้ก็แต่งโชว์แต่งอะไรกันนะฮะอันนี้ก็เข้ามาคุยได้นี่จะเป็นพวกแอดมินทั้งหมดเลยแอดมินเขาจะเข้าอยู่ช่วงเย็นๆเนี่ย ก็แล้วแต่ หรือถ้าแอดมินไม่เข้าเราก็เข้ามาก็ได้มาหาเพื่อนในนี้เนาะ ครับ พอหลังเข้ามาปุ๊บ เรื่องการสมัครเนี่ยเราอยากใส่ ID ของตัวละครเราเนี่ย เราสามารถใส่ไปได้เลยนี่คือการสมัครแบบอัตโนมัติของเขานะฮะ นะครับผมอ่ะเราเข้าไป หลังจากเข้าแล้วเนี่ย เราเช็คจากยอด ของเขาเนี่ยเพราะว่าเขาอะจะให้เราซื้อรถนะฮะหรือดูตามคลิปรูเลตก็ได้นะฮะ อยู่ไหนวะเนี่ย สมัครใหม่เนี่ยนะครับเข้ามาดูในนี้ได้นะวิธีการสมัครสร้างคนขับหรืออะไรพวกเนี้ยดูในคลิปนี้ได้เลยในคลิปเนี่ย เขาจะอธิบายทั้งหมดเลยนะฮะ พอหลังจากเราสมัครเสร็จปุ๊บอ่ะ หลังจากสมัครเสร็จปุ๊บนะ จะลงรายละเอียดแบบค่อนข้างเร็วนะฮะเพราะคลิปมันลงได้แค่15 นาทีนะฮะ หลังจากเราสมัครเสร็จปุ๊บพอดูคลิปดูอะไรเสร็จซื้อรถกันบงกันบัคเสร็จนะฮะ ไม่ยากเลยนะครับผม เข้ามาตรงนี้ นี่นะครับ เข้ามาตรงนี้ เข้ามาตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย ให้วิ่งตัวนี้ ตัวนี้ยาวเลย นี่ไอตัวตรงต้นไม้นี่นะฮะ วิ่งยาวเลยนะครับนี่ มันจะวิ่งวนแค่3จุดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็วนอยู่เงี้ย วนอยู่แค่นี้แหละจุดนี้จุดเดียว วิ่งแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับ วิ่งยาวเลย วิ่งยาวยันคน14เลย14หรือ17ก็ได้ พอ17เนี่ยไปกระแทกตรงนี้ แท็กบอสนะไปกระแทกเม เนี่ยไปกระแทกเมพอ20ปุ๊บเนี่ยเราโยกไป2อีกอดก็ได้ แล้วแต่นะครับ หรือประกาศเรียกอยากจะได้บงได้บัฟอะไรพวกเนี้ยอยากจะได้บงได้บัฟเนี่ยเข้ามาแล้วก็มาขอจากในนี้ได้เลย เนี่ยตะโกนไปว่าพี่ครับผมขอบัฟหน่อยจะได้ไหมอะไรอย่างนี้ นะฮะเดี๋ยวพวกผมจะบัฟให้ นะครับ นะ มาจอดตรงนี้ ผมจะบัฟให้พวกเขาก่อนนะครับ ไม่รอรับบัฟกันเลยไปกันแล้ว <laughs> เหมือนจะเข้าใจแต่ไม่เลย <laughs> นะ ก็อ๋ออย่างคนนี้เขามีบัฟแล้ว ตุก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 คันนี้มีบัฟแล้ว เราก็ประมาณนี้ไม่ยากไม่ง่ายอะไรมากมายในนี้สินค้าเนี่ย พวกเนี้ยเรารับเก็บขายได้ทั้งหมดเลยนะฮะ ในเนี้ยมีราคาหมดเลยบิงโกตัวนี้เป็นบิงโกไอ้นี่ได้นะบิงโกกล่องเล็ก กล่องเล็กกล่องใหญ่แล้วแต่นะ ไปบิงโกกันอีกทีนึงนะครับนี่คือใบบิงเนาะ นี่คือรูปร่างหนังหน้าใบบิงนะครับ เดี๋ยวผมบัฟให้เขาแป๊บหนึ่งนะ แล้วก็เรื่องบัฟถ้างงก็ดูในรูเลตก็มี วิธีการบัฟตี้ทั้งนั้นนะครับ จะมีทั้งหมดเลยในรูเลตในห้องนี้นะฮะ เนี่ยคือในคลิปเนี้ยครบเลย ในคลิปเนี้ยครบหมดเลย ทั้งวิธีการบัฟทั้งอะไร ซื้อก่อนแล้วเขาก็จะ เขาเรียกไงวะ เขาจะบอกวิธีทั้งหมดเลยอะนั่นแหละแค่นั้นแหละเนาะ <laughs> ก็ตรงนี้ก็จะมีจุดวิ่ง ตัวเนี้ยจะได้เซต105หรือถ้าหากว่า ขี้เกียจเขาเรียกอะไรนะ ขี้เกียจวิ่งอะ ขี้เกียจฟาร์มก็ซื้อได้เลย เพราะว่ามันจะมีเซต พร้อมขายทั้งเซตทั้งอะไรเนี่ยในพวกเนี้ยนะ เนี่ยเครื่อง 2.5 เน่าก็ราคา 100 อันนี้คือราคาแบบเน่านะนี่ยังถือว่าแรงนะเนี่ย 100 บาทเนี่ย อ๋อนี่คือขายเครื่องแต่เน่าอ่ะเน่าก็ราคาน่าจะต่ำกว่า100น่าจะอยู่ราวๆสัก70 บาทเนาะ ก็ดูตามราคาเรทของเขาอีกทีหนึ่งฮะ อันนี้ก็จะมีขายดงไอเดียอะไรก็แล้วแต่กันไปเนาะ เข้ามาดูเข้ามาสอบ แล้วก็สอบถามข้างในนี้ได้ เดี๋ยวผมบัฟให้คนนี้ก่อน โอเค ช่วงนี้คนกำลังมานะครับตอนนี้ ก็เท่านี้แหละฮะก็ไม่มีอะไรมากมายเราก็จะไปวิ่งได้เยอะแยะนะฮะ โซนนี้วิ่งได้หมดเลยเนาะ มาโย อันนี้ก็มาโยดาร์กนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปดูใน ดิสคอร์ดได้ครับผมสนใจก็ติดตามกันเข้ามาได้ฮะ